สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้เจอกันในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับวันนี้เรามาเจอกันในสมเด็จพระพุทธจารย์โต นะครับพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามวันที่22มิถุนายน2537รุ่นอนุสรณ์122ปี นะครับผมจะเล่าที่มาที่ไปสำหรับเหรียญวันนี้ก่อนนะครับเป็นองค์พระนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์สมเด็จนะครับ ผมได้มานะครับผมได้มาผมจะให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผมได้มาทั้งหมด2กล่อง นะครับที่มาที่ ไปชัดเจนอนุสรณ์118ปี กับอนุสรณ์122ปี นะครับสองอันนี้นะครับสองอันนี้สองตลับนี้นะครับได้มาจากพี่ชายคนหนึ่ง นะครับ เขาได้ให้มาเป็นของขวัญในการทำช่อง นะครับ แท้หรือเทียมนะครับเพื่อนๆผมบอกได้เลยว่าไม่มีความรู้แต่ดูจากกล่องนะครับดูจากกล่องจากศึกษาจากที่ต่างๆนะครับเป็นไปได้ว่า น่าจะแท้สูง นะครับวันนี้จะรีวิวแบบ รวดเร็วนะครับด้านหลังก็จะปั๊มตานะครับเพื่อนๆเนี่ยปั๊มตา นะครับปั๊มตาวัดระฆัง นะครับผมบอกก่อนเลยนะครับผมไม่มีความรู้เลยนะครับไม่มีความรู้เลย นะครับแต่จะรีวิวให้เพื่อนๆดูผมกลัวเรียกชื่อผิดเรียกชื่อถูกนะครับเพื่อนๆกลัวผิดผิดถูกถูกเพราะฉะนั้น วันนี้จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับวันนี้จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ด้านองค์นี้ด้านหน้าเป็นองค์พระนะครับไม่ทราบว่าท่านชื่ออะไรหรือยังไงหรืออาจจะเป็นสมเด็จโตหรือเปล่า นะครับถ้าเพื่อนๆมีความรู้ส่งความคิดเห็นมาได้นะครับส่งความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เรามาดูท่านนี้กัน เห็นไหมครับ การแตกของลายงาเป็นอะไรที่พวกนักสะสมนะครับนักสะสมนี่ชอบมากๆเลยนะครับแต่แตกดูแล้วมันเป็นธรรมชาติ นะครับสำหรับผมแค่นักสะสมนะครับดูแท้เก๊ไม่เป็นนะครับองค์นี้เหรียญเป็น พิมพ์แบบนี้นะครับเป็นพระผงเนี่ยครับ ผมเรียกไม่ค่อยถูกด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นกราบขออภัยนะครับวันนี้แค่เอามาให้ดูเฉยๆ นะครับว่ามันมีอยู่จริงนะครับว่ามันมีอยู่จริง นะครับสำหรับองค์แรกนะครับ องค์แรก ต่อไป องค์ที่สองนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ความสวยสดงดงามแทบไม่ต้องลงกล้องเลยนะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อย เห็นไหมครับถ้าเราสังเกตนะครับ ไอ้ตาระฆังเนี่ยนะครับปั๊มไม่ใช่ระบุตำแหน่งนะครับปั๊มไปทั่วนะครับปั๊มไปทั่วแต่คนละสีกันแค่นั้นเอง นะครับแต่คนละสีกันแค่นั้นเอง นะครับตรงนี้รู้สึกจะมีความคมชัดนะครับชัดมากๆเลยนะครับเนื้อพระจะเป็นออกสีเหลืองๆนะครับ มันมีเกศทะลุซุ้มเกศโอ้ผมไม่กล้าเรียกนะครับเพื่อนๆผมไม่กล้าเรียกเพราะว่าผม กลัวผิดพลาดนะครับผิดพลาดมาในหลายๆคลิปต้องขอไปเพื่อนๆด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับพระที่แปลกๆพระที่ ผมได้มาหรือผมสะสม นะครับบางเหรียญก็จะเป็นแท้หรือเทียมนะครับถ้าผมรู้ผมมีคำตอบผมก็จะบอก นะครับสำหรับพระที่ผมไม่เคยรู้จัก ตัวอย่างเช่นพระวันนี้นะครับที่เขาให้มาเนี่ย ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดู นะครับไม่รู้แม้แต่ราคาซื้อขายซะด้วยซ้ำนะครับท่านใดมีความรู้มีความคิดเห็น พิมพ์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับพิมพ์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับเพื่อนๆครับพิมพ์มาได้ใต้คลิปเลย นะครับ ขออนุญาตนะครับเมื่อกี้โทรศัพท์เข้า ท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจมาให้รีวิว นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลย นะครับลักษณะการรีวิวก็รีวิวแบบบ้านๆแบบนี้นะครับ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆยังคงความเป็นช่องพ่อเบิ้ลอยู่เหมือนเดิม นะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นรุ่นอนุสรณ์118 ปีนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็น122 ปีไปก่อนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ น่าสะสมมีตลับ เรียบร้อยนะครับมีตลับเรียบร้อยเจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับผม